เฮ้ยเบนซ์มึงสอนกูจีบสาวหน่อยดิว่ากูโสดมานานแล้วกูเหงาว่ะสอนกูหน่อยดิ
อย่างกูเนี่ยนะมึงถามคนแบบกู
ก็ไม่ถามคนแบบมึงแล้วให้ถามคนแบบไหนวะขนาดมึงมีเมียแล้วมึงยังมีสาวเพียบเลยนี่ทุกครั้งที่มึงออกมาจากบ้านแล้วไม่พาเมียมาเนี่ยเพราะว่ามึงจะจีบสาวไม่ใช่เหรอวันก่อนพี่เสบอกกูนะเว้ยที่มึงบอกเมียมึงว่าจะไปคุยเรื่องขายที่ดินอะไรกับพี่ตาไม่ใช่เหรอแล้วนัดสาวไปมีจู้กับน้องเจเลยนะ
พอพอพอ <laughs> ตัดทิ้งตัดทิ้งนะเดี๋ยวอยู่ลำบาก <laughs> นะตัดทิ้งเลย
เดี๋ยวกูบอกคนตัดให้ถ้าเขาไม่ลืมนะแต่กูขี้ลืมอ่ะ
โอ้มึงนี่นะแล้วไอ้สาวๆที่กูแนะนำให้มึง <laughs> ที่ร้านกูนิวร้านพี่ลงที่กูให้คอนแทคมึงไปไหนหมดแล้ววะไอ้สองสาวคนนั้นนะ
เวลาจะให้มึงก็ไม่ดูดีๆว่ามึงให้เด็กที่มึงเคยจับมือแล้วอ่ะมันก็ไม่โอเคหรือเปล่าเขาไม่ได้ชอบกูเขาชอบมึง
โอ้มึงนี่อ่อนดอยนี่หว่ามึงนี่อ่อนดอยมึงต้องมีความกล้าหน่อยนะถ้ากล้าจีบต้องทนแดดทนหน้าต้านทุกอย่างหน่อยนะมึงถึงจะเข้าใจ
ยังไงวะแบบพี่เสก็ไม่ได้พี่เสก็แบบสายจู่โจมมึงอะปลาไหลใส่สเก็ต แบบมึง <laughs> แบบมึงเนี่ยเด็กๆเขาชอบคารมมึงดีไง
อ๋อมึงไม่รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง อ่ะมึงเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม มึงดู
เห็นดิเห็นแล้วแต่ทำไมเวลากูพูดถึง สเต็ปของมึงอะมึง ชอบเลี่ยงตอบวะทำไมอะ
ก็สคริปต์มาอย่างงี้ <laughs> บทมาอย่างงี้ไงมันใช่ตัวตนของกูมึงเห็นคนนั้นหรือเปล่ามึงตอบกูหรือยังเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวกูเข้าไปขอเบอร์มึงดูนะ
เห็นแล้ว เฮ้ยขอจงแจ้งงี้ระวังโดนตบนะเว้ย
เฮ้ยมึงจะไปรู้อะไรมึงจดจำไว้ในอัลบั้มสมองอันน้อยนิดของมึงแล้วเอาไปทำตามนะโอเค โอ้โทษนะครับ กระเป๋าเงินคุณหล่นนะครับ
อืมไม่ใช่กระเป๋าตังค์ของฉันนะคะ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับลองดูก่อนไหมครับว่าใช่หรือเปล่าลองตรวจสอบดูดีๆก่อนครับ
อืมมันไม่ใช่ของฉันจริงๆค่ะคุณ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับงั้นผมขอเบอร์คุณไว้หน่อยได้ไหมครับว่าเผื่อไว้วันข้างหน้าผมจะได้ติดต่อคุณเพื่อมาช่วยผมใช้เงินในกระเป๋าเนี่ยครับ
ใช้เงินในกระเป๋าของคุณ
ให้ถูกต้องครับผม
ได้ค่ะ
ครับ <coughs>
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ขอโทษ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 ครับผมติดต่อได้เลย โทษทีครับผมพอดีผมเป็นคน
แรงไปหน่อย
รุนแรงหน่อยนะครับชอบความรุนแรงไหมครับ ไงถามคุณผมถามคุณอยู่เนี่ย ชอบความรุนแรงไหม หรือว่าชอบแบบนุ่มนวลสบายสบายชิวๆ
ยังไงก็ได้ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับโอ้ ชอบมากเลยโอเคไว้เจอนะครับ
<laughs> ค่ะ
ขับอะไร
ตีสแลงเชียว
อ้าวโทษที นะเป็นไงวะ เห็นฝีมือกูหรือยัง
สุดยอดเลยว่ะไอ้เบนซ์พูดแค่สองคำก็ได้เบอร์เลยเหรอวะ
เฮ้ยมันง่ายๆจะได้ใจความมึงแค่อาศัยความหน้าด้านความกล้า ผู้หญิงก็เป็นของมึงแล้วนะมึงจีบ10 คนเนี่ยมึงใช้ความหน้าด้านความกล้าของมึงเข้าไปอย่างน้อย5 คนต้องได้อยู่แล้วนะเออมึงเอาไปลองไปใช้บ้างดิ
สเต็ปเดียวกับมึงอะนะ
เต็มเดียวกันเลยขอแค่ใช้ความกล้านะความหน้าด้านเอาไปความมั่นใจอะความมั่นใจว่าสวัสดีครับแอ๊กแอ๊กเก๊กเก๊กหน่อยสวัสดีครับ
ว่าแต่พ่อมึงอยู่บ้านไหม
ฮะ
พ่อมึงอยู่บ้านไหม
เกี่ยวอะไรกับพ่อกูวะ
โอเค
อะไรวะไอ้นี่พ่อกูอยู่บ้าน
<coughs> เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านี้ของคุณหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
เออ สมอง นายมีปัญหาปะเนี่ยหรือปัญญาอ่อนโรคจิต ไอ้บ้าเอ้ย
เธอบอกว่าไม่ใช่ของเธอว่ะเบนซ์แถมยังด่ากูว่าสมองกูมีปัญหาอีกนะ
โอ้ยไอ้ป๊อตเอ้ยป๊อตมึงคิดได้ยังไงวะ ฮะ
ก็มึงสอนกูแบบเนี้ย
โอ้มันคนละแบบมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยไอ้เครื่องตัดหญ้าเนี่ย
ไอ้บ้านข้างเนี่ยบ้านอาซาบุเจ
ฮะ แล้วแบตมันมีไหนวะแบตอ่ะมันไม่มีแบตเนี่ย
น่าจะทำหล่นอ่ะเดี๋ยวกูไปหาดูก่อน
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมึง เอาแบตหายเนี่ยมึงรู้ไหมว่าการตัดหญ้าเนี่ยมันต้องใช้โอ้โหเวลาเป็นครึ่งวันเลยนะเว้ยมึงใช้เนี่ยแป๊บเดียวเองนะเว้ย แป๊บเดียวแบตหมดไม่ใช่แป๊บเดียวเนี่ยหมดเลยเนี่ยนี่คือหมดเลยนะเว้ยเนี่ยมันดีมากเลยนะ ถ้าดีทำไมไม่เก็บไว้ใช้เองอ่ะก็นี่ไงกูเก็บไว้ใช้เองแล้วไงวะโธ่ พูดให้ทุกอย่างแล้วนะ